แบรนด์เนี้ยเอ่อเริ่มต้นที่ประเทศอังกฤษเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว เริ่มโดยเชฟสองท่านนี้นะครับ เป็น vegan chef ชื่อดังเป็นพี่น้องกันนะครับก็คือเป็นคนเขียนตำราอ่าอาหาร
อ๋อ
vegan ให้กับห้างดัง ๆ ในอเมริกา แล้วก็เรามาเริ่มธุรกิจอ่าตัวอาหารที่เป็น vegan เนี่ยที่ประเทศอังกฤษ อันนี้เป็น
ค่ะ
vegan พิซซ่านะครับ อันนี้คือต้องบอกว่าตัวแป้งเป็น sourdough
อ๋อ
แล้วใช้เตาฟืนจริง ๆ ในโรงงานที่ North Island เราไม่ใช้ไข่เราไม่ใช้เนย
ที่สำคัญมันไม่หวานด้วย
ครับ
แล้วก็รสชาติมันเข้มข้น
ครับ
อันนี้อร่อยมาก อันนี้ก็อร่อยสำหรับเด็กที่แพ้นมเนี่ย คือบางทีก็เหมือนเป็น curse ของเขาอย่างหนึ่ง
เวรกรรม จริง ๆ
<laughs> เหมือนทานช็อกโกแลตอยู่ในใต้ต้นช็อกโกแลตอะ <laughs> มันอร่อยจริงๆนะ
ในป่าโกโก้
ใช่ สวัสดีค่ะ sincere จาก swana นะคะ วันนี้เราอยู่ในงาน Food and Hospitality Thailand ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าบูธที่มีความดุดันสีดำ นั่นคือ Wicked ค่ะ เดี๋ยววันนี้ sincere จะมาสัมภาษณ์พี่โตนะคะว่าพี่โตจะมาพูดถึงแบรนด์ของ Wicked ค่ะ พี่โตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ค่ะ พี่โตคือ sincere เดินผ่านแบรนด์นี้ sincere สนใจมากคือแบบด้วยความเห็นเชฟทั้งสองท่านบูธมีความดุดัน
ครับ
เล่าให้
mood and tone จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน
ใช่ทำไมถึงเป็นสีดำก่อนอ่ะเริ่มต้นเลยสน
อ่า ต้องบอกว่าเอ่อแบรนด์เนี้ยเอ่อเริ่มต้นที่ประเทศอังกฤษเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือเริ่มโดยเชฟสองท่านนี้นะครับ เป็น vegan chef ชื่อดัง เป็นพี่น้องกันนะครับ
อ๋อ
ก็คือเป็นคนเขียนตำราอ่าอาหาร vegan ให้กับห้างดัง ๆ ในอเมริกา แล้วก็เรามาเริ่มธุรกิจอ่าตัวอาหารที่เป็น vegan เนี่ยที่ประเทศอังกฤษนะครับโดยเราเริ่มขายในห้างเทสโก้นะครับที่ที่อังกฤษนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คอนเซปต์ของเราจริงๆก็คือเน้นเรื่องของเขาเรียกว่า chef crafted ก็คือทุกสูตรเนี่ยเชฟจะเป็นคนทำเองทั้งหมด แล้วเราก็จะไปจ้างผลิตด้วยโรงงานที่คิดว่าเก่งที่สุดใน
ค่ะ
category นั้น
อืมค่ะ
นะครับ ก็คืออย่างขนมก็จะโรงหนึ่งพิซซ่าก็จะโรงหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ขายอยู่ในเทสโก้มาประมาณ ห้า ปีแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับปัจจุบันใน
ค่ะ
Tesco เรามีสินค้าทั้งหมดเนี่ยประมาณร้อยกว่า เอส เค ยู November ปีที่แล้วเนี่ยเราเปิดตัวที่ประเทศไทยนะครับโดยเอ่อร่วมกับบริษัท
ค่ะ
เอ็น อาร์ พี ที นะครับ ก็เอ่อเปิดตัวที่แรกในตลาด retail ที่เป็น Tops Supermarket นะครับ
อยู่ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่
เรานึกถึง plant-based นั่นคือความสีเขียว
อ่า
แต่ทำไมมันเป็นถึงสีดำ
อันแรกเราต้องบอกว่า look มันจะดูมีความ luxu กว่า
อ่า
อ่า มันจะ luxu กว่า
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆ ธุรกิจเราเนี่ยนอกจาก retail เนี่ย เรามีเอ่ออย่างที่อเมริกาเนี่ยเรามีเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น chef's table
ค่ะ
เป็น fine dining ตอนเย็นต้องจองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของเอ่อความเป็น
ค่ะ ค่ะ
culinary เพราะฉะนั้นถ้าเป็น culinary ส่วนมากก็จะโทนขรึมๆหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นโทนสีดำขึ้นมา
อืมค่ะ ค่ะ sincere ก่อนที่ sincere จะมาสัมภาษณ์พี่โตเนี่ย ก็คือ sincere มีเพื่อนเชฟหลายคน
ครับ
เขาพูดถึงแบรนด์ Wicked ว่าแบบ
ครับ
เฮ้ย แบรนด์นี้อร่อย
ครับ
plant-based อร่อย
ครับ
ก็เลย sincere ก็เลยสนใจแล้วก็อยากจะลอง
อ่า
ว่า แล้วก็อยากจะรู้ด้วยตัว Wicked เนี่ย มี product ตัวไหนบ้างค่ะ
โอ้จริงๆ
โอเค
อ่า ถ้าพูดถึงเมืองไทยแล้วกันครับ
ค่ะ
เมืองไทยเป็นอ่า ตลาดที่เราเพิ่งเปิดตัวนะครับ เราก็จะเปิดตัวที่ประมาณ สิบหก รายการในสี่
ค่ะ
category ก็คือเป็นของเอ่อคาว
ข้าว
สอง category แล้วก็ของหวาน สอง category
อ่าค่ะ
นะครับด้วยเราเพราะหลายคนพอบอกว่า vegan อาหารเจ plant-based ก็จะแบบคอย่นเบาๆ
อ่า
ถูกไหม
ค่ะ
ฝันร้ายฝันร้ายยามกินเจตอนเด็กก็จะโผล่ขึ้นมา ถูกไหมอ่าแต่ของเราต้องบอกว่ามาพลิกโฉมเรื่องของรสชาติ
ค่ะ ค่ะ
ที่มันเป็นรสชาติเหมือนอาหารปกติ
ก็ อ่าค่ะ
อ่าใช้คำนี้เลย และที่น่าสนใจคือลูกค้าเราในอเมริกาที่เราทำ consumer insight เนี่ย
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งไม่ใช่คนทาน vegan คือคนทั่วไปด้วย แล้วก็กลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่า
อืม
flexitarian
ค่ะ
เคยมีเพื่อนที่แบบตั้งใจไหมทุกวันพระฉันจะกิน vegan
มีค่ะ
หรือฉันจะกิน vegan ทุกวันพุธวันศุกร์
ค่ะ
กลุ่มนี้ครับคือกลุ่มที่ตลาดที่ใหญ่ที่สุด มากกว่าคนที่เป็น vegan เพราะคนที่กิน vegan อ่ะเขารู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรถูกไหมมันไม่ต้อง educate เยอะแล้วเขาซื้ออยู่แล้ว
ค่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง
ใช่ครับ เราพยายามนำเสนอสิ่งที่เรียกว่าเหมือนกินอาหารปกติถูกไหม
ค่ะ
vegan ถือเป็นกำไร
กำไร โอเค
อ่า
เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีเอ่อมีทั้งของคาวและของหวาน
ใช่ครับ
แล้วที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เอามาที่ของคาวก่อน
อ่ะของคาวอันนี้คาวหนึ่ง
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็น vegan พิซซ่านะครับ อันนี้คือต้องบอกว่าตัวแป้งเป็น sourdough
อ๋อ
แล้วใช้เตาฟืนจริงๆในโรงงานที่ North Island
อืมค่ะ
นะครับ อ่าเพราะนั้นถ้าลองทานแป้งจะรู้ว่าผ่าน
โอเคได้
ครับ
งั้นเดี๋ยวเซจะขอชิม นี่นะคะ เดี๋ยวเซขออนุญาตนะคะขอชิมเลย
ครับ
อาจจะต้องอ้าปากกว้างนิดนึงนะคะ
เชิญครับ
อืม
เข้ามาเก็บ
อันดับแรกที่มาก็คือ
เข้ามา เข้ามาเก็บ
กลิ่นของแป้ง sourdough ที่ขึ้นมาแบบหอม แล้วก็
ซอส
ซอส
อ่า อันนี้ซอสเฉพาะ
มันไม่เหมือนทานแบบเป็นพิซซ่า plant-based เลยค่ะ ปกติที่เราทานพิซซ่า มันจะไม่หนึบ มันจะแค่แบบกรอบอย่างเดียว หรือบางทีมันจะออกร่วนเลยด้วยซ้ำ
ครับ
แต่เนี่ยพิเศษมาก
ครับ
ทำไมถึงพิเศษคะตรงนี้คะ
ก็เป็นสูตรที่เราคิดเองด้วย แล้วก็เชฟเขาทำ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าเรามี partner ที่เป็นโรงงานทำพิซซ่าที่ที่ทางทำไมเราถึงต้องดันด้นเป็น North Island เพราะเขาเก่งเรื่องนี้จริง
เขาเก่งเรื่องพิซซ่าจริงๆได้
ๆครับ โดยเฉพาะเรื่องของแป้งถูกไหมพิซซ่า key หลักๆคือแป้งถูกไหม
ใช่ค่ะ อืม
หน้าน่ะปรับกันได้หมด แต่แป้งคือนั่นคือจุดชี้วัดเวลากิน
แล้วที่สำคัญรสชาติเนี่ย อร่อยจริงๆอันนี้จะ
ครับ
confirm ว่ารสชาติอร่อยมาก แล้วนอกจากตัวพิซซ่าแล้วมีตัวไหนอีกคะเนี่ย
ถ้าเป็นของคาวนะครับ ก็จริงๆจะมีกลุ่มที่เรียกว่า frozen meal ก็คือสะดวกทานใส่ไมโครเวฟห้านาที เจ็ดนาที แล้วก็ทานได้เลย
อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็น cowboy chili ครับ เมนูจะแนวแนวเม็กซิกันหน่อย
อืม เป็น cowboy chili
นะครับ ครับก็จะเป็นข้าวแล้วก็จะมีเป็นเรียกแกงแล้วกัน แต่อย่างตัวที่ขายดีสุดจะเป็นตัวนี้ครับ บริยานี
อืมค่ะ
อ่า ก็ถ้าคนไทยรู้จักกันในนามประมาณข้าวหมก
ค่ะ
แต่ว่าเราใช้เป็นข้าวบาสมาติจริงๆเพราะฉะนั้นเวลาเวฟหลายๆทีเนี่ยข้าวมันจะไม่เละ
อ๋อ ใช่เวลาที่เราเอาไปไมโครเวฟอะมันไม่ไม่เละก็แข็ง
ถูกไหม อ่า ใช่ ใช่เพราะว่าแต่บาสมาติเป็นข้าวที่เรารู้อยู่แล้วเนาะมันพิเศษหน่อยแล้วก็มันค่อนข้างคงทน
ค่ะ
เพราะอย่างบางอย่างถ้าเราใช้ข้าวหอมเนี่ยมันจะเละถูกไหม
ค่ะ แล้วสำหรับแล้วสำหรับคนที่เป็นคนไทยที่แบบว่าไม่คุ้นเคยแล้วทานง่ายไหมคะ
ค่อนข้างง่ายเพราะว่าจริงๆผมว่าคนไทยคุ้นเคยกับข้าวหมกไก่อยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจริงถ้าเวลาผมคุยกับลูกค้าง่ายก็ว่าเนี่ยข้าวหมก
ก็คือข้าวหมกไก่นี่แหละที่เราที่เราเคยรู้จักกัน
อ่ายัง ใช่ครับเพียงแต่ว่ามันก็จะเป็น vegan ก็เราก็ใส่พวกอ่าเนี่ยพริกหวาน
พริกหวาน
ใส่ผักโน่นนั่นนี่หลายอย่าง
แล้วนอกจากตัวตัวข้าวแล้วตัวไหนอีกคะเนี่ย
ตอนนี้ก็เข้าหมวดของหวานละ
ใช่ sincere อยากเห็นแบบว่าแอบเห็นแบบข้างหลัง
นะครับอ่า ใช่อ่าอันนี้ก่อนเลยครับตัวนี้เป็นอ่า dessert นะครับเป็นของหวานเป็นบราวนี่เค้ก
จะบอกว่าขึ้นฟูดีมากเลย เป็นบราวนี่เค้ก
ครับ
เป็น frozen ด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
เป็น frozen ครับ
อืม หอม
เราแค่เอามาวางทิ้งไว้แล้วก็ให้ให้ตะกี้ให้น้องเขาหั่นมา
อืม ช็อกโกแลต เข้มข้นมากอะ ช็อกโกแลตเข้มข้นมากแล้วก็ที่
ที่สำคัญคือพอมันเป็น vegan ปั๊บเราไม่ใช้ไข่เราไม่ใช้เนย
ที่สำคัญมันไม่หวานด้วย
ครับ
แล้วก็รสชาติมันเข้มข้น
ครับ
อันนี้อร่อยมาก อันนี้ก็อร่อย แล้วตัวนี้มันทำมาจากอะไรคะ ถึงทำให้มันในนี่
จริงๆมันมีแป้งแล้วก็มีโปรตีนจากพืชบางตัวที่ใส่ไว้ในสูตรนะครับ
อื
แล้วก็จริงๆอย่างเนยปัจจุบันจริงมันมีเนยที่เป็นมาการีนที่ทำจากพืช
ม ค่ะ
ที่ดีๆหน่อยที่ไม่ใช่แค่แบบไอโลละห้าสิบบาทไม่ใช่มันก็จะมีแบบทำจากพวกเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกมาการีนที่ทำจากพวกอ่า olive ทำจาก น้ำมันดีๆที่เป็น crude oil
ก็พูดง่ายๆว่าทานไปก็สุขภาพดี
ระดับหนึ่งก็แต่ก็ยังต้องพูดตรงๆว่าต้องระวังเรื่องน้ำตาลเหมือนกันเพราะว่ายังไงก็คือของหวาน
ใช่แต่แต่ sincere ชิมแล้วไม่ค่อยหวานมากแต่คือแต่ช็อกโกแลตนี่เข้มข้นมากจริงๆ
นะครับ ครับ ครับ
ได้ค่ะ
ของหวานนี่อีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็จะเป็นเอ่อทีรามิสุเนาะคนไทยรู้จักอยู่แล้ว
อ่าทีรามิสุค่ะ
นะครับทีรามิสุเหมาะกับทานกับพวกกาแฟเนาะแล้วตัวนี้เราใส่ไวน์ลงไปจริงๆด้วย
อ๋อ มันก็จะได้กลิ่นเหมือนกับหอม
มันจะมีฉ่ำๆของไวน์นิดนึง
ฉ่ำ หอมหอมฉ่ำฉ่ำ
ใช่ครับ
ใช่ปกปกติเขาจะใส่แค่อ่าเป็นพวกเหล้าลัมมาเหรอ
อ่าตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียก masala wine
ใช่อ๋อ
อ่า
โอเคได้
นะครับนั่นแหละก็จะเป็นตัวนี้ด้วยก็ใช้แบบเดียวกันนะครับทีนี้มาถึงทีเด็ดก็คือไอศครีมนะครับ
โอเค อ่ะ
ผมให้ทานเป็นช็อกโกแลตดีกว่านะครับ
เดี๋ยว อันนี้คือช็อกโกแลตไอศครีม
ใช่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตดูกล่องนิดนึงค่ะ
ได้ครับ
ตัวช็อกโกแลตตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้นะ นะครับ
อันนี้คือเป็นช็อกโกแลตเป็น vegan ช็อกโกแลต
ครับหรือบางคนเรียก
เป็น
dairy free ก็คือเราไม่ใช้นมเราเคย test กับเด็กที่เป็นแพ้นมวัว
ค่ะ
เขา happy กันมากเพราะว่าหนึ่งคือได้ทานของของที่ตัวเองชอบแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเสี่ยงกับการแพ้นม
อ่า ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชิมกัน โอ้ นี่แข็งนิดนึง
รอมันอยู่นานงั้นวางไว้สักครู่ผมเอาอย่างอื่นให้ทานก่อน
ได้ค่ะ
วันนี้ปกติไม่เคยให้ใคร จริงๆแล้วก็จะมีนอกจากแบบอ่าตรงนี้เรามีอีกสองรสชาติก็คืออันนี้นะฮะ
อ่าตอนนี้รสชาติ
choc mint รสกำลังฮิตนะฮะตอนนี้
choc mint ใช่ <laughs> choc mint คือ sincere มองได้เลยว่าเด็กๆคงน่าจะทานแล้วน่าจะแบบมีความชอบและอร่อย
อ่า ใช่
เพราะว่าเขาแบบ
ใช่
คือสำหรับเด็กที่แพ้นมเนี่ย คือบางทีก็เหมือนเป็น curse ของเขาอย่างหนึ่ง
เวรกรรม จริงๆเป็นเป็นเวรกรรม
<laughs> อ่ะแล้วถ้าเกิดผู้ประกอบการหรือร้านคาเฟ่ร้านไหนสนใจล่ะคะ
ก็สามารถสั่งได้ครับจริงๆ เรามี Line Official เดี๋ยวขึ้น Line Official เป็นข้างล่างไว้ก็ได้นะครับ เรามี Line Official ซึ่งต้องบอกว่าเรามีทีมหลังบ้านที่คอยรับออเดอร์ลูกค้า
ได้ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะจัดส่งด้วยรถคุมอุณหภูมิ
อ๋อ
นะครับ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องไอศครีมละลาย
โอเค
นะครับ
ได้ค่ะได้
ก็คือส่งได้ตอนนี้ทั่วประเทศ
ตอนนี้ส่งทั่วประเทศเลย
ยกเว้นแม่ฮ่องสอน นี่ตัวนี้
<laughs> ได้เลย
s a l l y Present ครับ กล่องหนึ่งมันจะมีสามแท่ง
อันนี้คือตัวของหวานเนี่ยเราก็นำเข้าเหมือนกัน
เขาเรียก Berry Stick เป็นไอศครีม ใช่ครับ
อืม โอเค เดี๋ยวเซจะแกะให้ดูเลยนะคะเนี่ย
คือเราส่วนใหญ่คุ้นเคยกับแมกนัมที่เป็นช็อกโกแลตนะ แต่ตัวนี้เป็น
อ่า
white choc แล้วก็เป็นเบอร์รี่
จริงๆ แล้วเซเป็นคนชอบกิน white choc นะคะ
โอ้โห แต่เป็น white choc ที่ไม่ใส่นมเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
ดูดูขนาดนะคะโอ้ยนี่ดูน่าทานมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอ อืม
ข้างในเนื้อเนื้อวานิลาเนี่ยมันจะมีแทรกแยมเบอร์รี่อยู่ด้วย
เซกำลังจะบอกว่า กลิ่นวานิลาโดดมากกลิ่นวานิลาแบบหอมแบบหอมขึ้น หอมเตะจมูกเลยค่ะ อันนี้อร่อย
ครับนี่แหละตัวนี้ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าที่อเมริกาเราได้ตัวรางวัลในตัว Innovation Award ด้วย
เมื่อกี้กลับไปที่ตัวของคาวก่อน
ครับ
ตัวสำหรับตัวของคาวเนี่ย ตัวไหนที่แบบ ถ้าเกิดผู้ประกอบการหรือร้านอาหารท่านไหนเนี่ยที่
จริงๆต้องบอกว่าในประมาณ quarter สี่ปีนี้
ค่ะ
เราจะออกสินค้าเพิ่มก็คือจะเป็นกลุ่มที่เป็นไส้กรอกนะฮะเป็น
ค่ะ
patty ที่เป็นไส้เบอร์เกอร์แล้วก็ meatball เป็นสูตรเดียวกับที่เราขายอยู่ที่อังกฤษแล้วก็อเมริกาเลยแล้วก็อาจจะขายเป็น finish เป็นเบอร์เกอร์ด้วยหรือไม่ก็ถ้าถ้าสมมติว่าผู้ประกอบการอยากจะสั่งไปทำพวกวัตถุดิบทำเบอร์เกอร์ทำประกอบอาหารเนี่ยเราก็ supply ให้ได้
อ๋อ supply เรื่องวัตถุดิบได้ได้ด้วยอ๋อ
ครับ
โอเค ได้ค่ะ
แล้วก็อย่างกลุ่มร้านอาหารเองจริงพิซซ่าก็ใช้ได้
ตัวพิซซ่าตัวนี้
นะฮะพิซซ่าใช่
ค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะอ่าเดินไปอีกบูธหนึ่งใกล้ใกล้ใกล้กัน
ครับ
คือ sincere อยากให้ทาง Wicked ค่ะพี่โตอะค่ะ ได้ฝากอะไรกับผู้ประกอบการหรือคนที่สนใจอยากจะเอา product หรือผลิตของเราอะค่ะ
ครับ
ไปไปวางที่อ่าที่
ก็ต้องบอกว่าด้วยปีหน้าเองเนี่ยฝั่ง foodservice หรือ HoReCa เนี่ยก็หนึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายของเรานะครับเราก็ยินดีที่จะเป็นพันธมิตรกับกลุ่มพวกผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับหรือ Catering ทุกท่านนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับก็เราจะมีโซเชียลมีเดียที่เป็นช่องทางที่เป็น
ค่ะ
Line Official
ค่ะ
มี Facebook นะฮะแล้วก็มี
ค่ะ
Instagram นะครับแล้วก็อีกอันนึงอันนี้แถมไว้เพราะว่าเราจะมีเป็น
ค่ะ
YouTube
ค่ะ
แต่เป็น YouTube ของฝั่ง global
ค่ะ
นะครับก็จะเป็น Wicked Kitchen นะครับแล้วก็อาจจะใช้ชื่อเชฟเลยก็คือเป็น Derek Sano นะครับ ก็จะสอนทำอาหาร vegan เลย
อ่าก็คือให้ความรู้ด้วย
นะฮะมีตอนนี้ ใน channel มีประมาณร้อยกว่า อี พี แล้ว
ท่านผู้ชมหรือผู้ประกอบการท่านไหนอะคะที่สนใจ product ของ Wicked อ่า Wicked นะคะ ก็ติดต่อได้นะคะ ได้
ครับอ่า ได้แล้วเนี่ย
โอเค อันสุดท้ายที่เรายังไม่ได้ชิมก็คือตัวช็อกโกแลต อันดับแรกที่เจเห็นคือนี่คือช็อกโกแลตของแท้ เพราะอะไรรู้ไหมคะสี อันนี้คือบอกได้เลยความ dark นี่น่าจะเยอะ
ครับ
จะบอกว่า <laughs> อร่อย อันนี้แบบ อันนี้อร่อย อัน
สาย dark ของจริงครับ <laughs> สาย dark ของจริง
อันนี้คือ ตอนแรกว่าชิมตัวนี้ว่าอร่อยแล้วนะคะ แต่ตัวนี้แบบอร่อยมากๆเลยอ่ะ คือมันเหมือนกับ มันเหมือนเราทาน เหมือนทานช็อกโกแลตอยู่ในใต้ต้นช็อกโกแลตอ่ะ <laughs> มันอร่อยจริงๆนะ
ในป่าโกโก้
ใช่ คือมันในมันอารมณ์แบบนั้นเลย เหมือนแบบเราเอาตัวเองไปอยู่ในนั้นเลยอ่ะ อันนี้เหมือนแบบความอร่อยของมันอ่ะ อยู่ทุกอนูของทั่วปากเลย
ครับ
ได้ค่ะ ก็ยังไงวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเดินบูธอื่นต่อนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ